มาแล้วจ้า ภาพบรรยากาศงานสัมมนาลงทุน แฟรนไชส์คุมอง ThaiFranchise Meet Up จับคู่แฟรนไชส์ครั้งที่ เจ็ด ในงานนี้บรรยากาศสนุกคึกคักมาก เราเริ่มลงทะเบียนกันตั้งแต่เที่ยง ผู้เข้าอบรมต่างก็ทยอยกันมาเรื่อยๆ แต่ละคนก็อยากได้ข้อมูลและความรู้จากในงานนี้อย่างเต็มที่ ใครที่ลงทะเบียนเสร็จแล้วเราก็แจกเครื่องดื่มและของว่างให้รับประทานกันก่อนเลย งานสัมมนาเริ่มอย่างเป็นทางการในเวลาบ่ายโมงตรง กล่าวเปิดงานโดยคุณชัยยุทธวชิระโรจน์ไพศาล ซี อี โอ ThaiFranchiseCenter จากนั้นก็เป็นการให้ความรู้ในเรื่องของเทรนด์การศึกษา โดยอาจารย์อมรอัมภัยรุ่งเรืองที่ปรึกษาด้านธุรกิจแฟรนไชส์ที่มีประสบการณ์อย่างยาวนาน และก็มาถึงช่วงเวลาสำคัญคือการให้ข้อมูลเกี่ยวกับการลงทุนแฟรนไชส์คุมองในทุกแง่มุม โดยคุณศิวพัฒน์สุมสวัสดิ์ตำแหน่ง Assistant General Manager บริษัทคุมอง thailand และคุณสุขวัฒน์อย่างอารีตำแหน่ง Center Network Expansion Section ที่ให้ข้อมูลละเอียดมากในการเปิดศูนย์คุมองว่าต้องเตรียมตัวอย่างไรกันบ้าง นอกจากนี้ยังได้ความรู้จากคุณครูกุ๊กที่มีประสบการณ์ตรงจากการเปิดศูนย์คุมองมากกว่า ห้า ปี ได้มาถ่ายทอดแนวคิดและสิ่งที่ได้รับว่าดีแค่ไหน ถึงตรงนี้ผู้เข้าร่วมสัมมนาก็ได้มีการถามตอบในทุกแง่มุมที่ตัวเองอยากทราบกันด้วย และนอกจากได้ความรู้และแนวคิดในการทำธุรกิจกับคุมองแล้ว ในตอนท้ายของงานสัมมนา มีไฮไลท์พิเศษคือ ตอบคำถามแจกของรางวัล รางวัลที่แจกนี้ใครๆก็อยากได้ เป็นกระบอกน้ำ กระเป๋าเป้ และกระเป๋าดินสอ บรรยากาศช่วงนี้บอกเลยว่าคึกคักและเต็มไปด้วยสีสันสนุกสนาน และก่อนที่ทุกคนจะแยกย้ายกันไป ก็แน่นอนว่างานนี้ต้องมีการถ่ายภาพรวมกันเป็นที่ระลึกสักหน่อย เรียกได้ว่าตลอด สาม ชั่วโมงของงานสัมมนานี้ คือจัดเต็มทั้งความสุขความสนุกและได้สาระความรู้ หลังจากจบงานนี้เชื่อว่าจะมีการขยายสาขาของศูนย์คุมองในอีกหลายจังหวัดสำหรับใครที่พลาดงานนี้ไปไม่เป็นไร เอาไว้มีงานดีๆเมื่อไหร่จะมาอัปเดตให้ทราบกันเป็นระยะระยะแน่นอน